น้องครับ
ค่ะพี่
พอดีพี่เป็นเจ้าของอู่อะครับ
ฮะเป็นเจ้าของอู่
ใช่ครับ
อู่อยู่ที่ไหนคะ
อ๋ออู่ก็อยู่แถวนี้แหละครับ
อุ้ยแล้วอู่ใหญ่ไหมคะพี่
ก็ใหญ่เติบอยู่นะครับ
ใหญ่เหรอคะ
ใช่ครับ
มีลูกน้องเยอะไหมคะ
อ๋อพอดีพี่ไม่มีลูกน้องครับพี่ อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเลยเหรอคะทำเองหมดเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับพี่แล้วก็ดูแลอู่คนเดียวนะครับ
อืมให้หนูไปดูแลให้ไหมช่วยไหม
ช่วยดูแลเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วอยู่นั่นพี่นอนคนเดียวเลยใช่ไหมคะหรือนอนอยู่บ้าน
อ๋อพี่ไม่ค่อยนอนอยู่บ้านส่วนใหญ่พี่จะนอนอู่อะ
นอนอู่เลยเฝ้าร้านคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับนอนเฝ้าอู่ครับ
แล้วอู่ที่ว่าเนี่ยพี่ซ่อมรถยนต์หรือมอไซค์ค่ะ
อู่ซ่อม พี่ไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับ
แล้วอู่พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อน้องชมพูครับ
เดี๋ยวหนูขอไปนอนอู่เป็นเพื่อนพี่ได้ไหม
ฮะ
ไปนอนกับพี่อ่ะไปนอนด้วยอ่ะ
ไปนอนที่อู่กับพี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พี่ว่ามันน่าจะนอนไม่ได้นะครับ
เอ้าทำไมอะคะหนูไม่สวยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อสวยครับแต่ว่าอู่ผมพี่กลัวอู่มันขาดนะครับ
อู่ขาด
ครับ
ทำไมอู่จะขาด
ก็นี่ไงครับอู่พี่ครับ
กูนึกว่าอู่ซ่อมรถมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวอีเหี้ย
คุยกับกูตั้งนาน
มึงมานอนอู่กูเนี่ยอันเนี้ยกูซื้อมาเนี่ยอู่กู
เอามึงทำไมไม่บอกว่าอันนี้อู่มึง
กูก็บอกอยู่ว่าอันเนี้ยอู่กูเนี่ยน้องชมพูเนี่ยกูตั้งชื่อให้มันด้วยเนี่ยแม่งนอนจนขาดเลยไอ้เหี้ย
โถ่ไอ้ควายเอ้ยนี่มันเปมันไม่ใช่อู่
มึงอยากได้อู่ไม่ไปซื้อเองวะ อู่บ้านกูเรียกอู่
บ้านกูเรียกเปมึงโง่ไปไหนวะ
บ้านกูเรียกอู่ มึงออกไงมึงออกจากอู่กูไป
ไอ้ห่าเอ้ย
แม่